ครับต่อไปเราจะทดลองใช้โหมด Focus Track นะครับ ใช้โหมด Track นะครับ ให้ติดตามรถมอเตอร์ไซค์นะเรามีคนขับให้แล้วนะครับ ลองดูนะ
Take off. Home point updated.
ดูนะครับนี่เราใช้ โฟกัสก่อนนะดูนะครับ เอาไปเลย ไปดิไปเลยไปเลย ครับแล้วเขาจะตามเองนะครับ ลองดูนะครับ ช้าๆก็ได้ไม่ต้องเร็วมาก
โอ้มีส้นแม่นว่าอาจารย์มันเข้าไปแล้วมันจิกเองเองเลยมันวะ
ครับ แต่ว่ากับว่าเนี่ยโยน เพราะว่าผมมัน ตั้มมันอยู่สูงครับจังน้อยก่อน ออกไปข้างน้อยบ้างให้มันสายไฟตาม มันจะหลบสายไฟบ่ค่อยได้ครับ แต่ถ้า
ลบบ่สายไฟลบบ่
สายไฟบ่ค่อยเห็น แต่ถ้าเป็นเสาเป็นนี่อย่างยังสิเป็นคนยังสิสายมีอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นสายไฟก็จะ
ต้นไม้อิหยังก็บ่ต้น
บ่ชน
ออกเลย
กิ่งไม้อาจจะชนพวกนี้พวกมันมองเส้นสื่อมันจับบออันนี้ ครับ
ที่เขาซื้อ30,000นี่เขาเอาให้ผมเบิ่งอยู่ว่า
ครับ
30,000นี่ก็นิ่งหลายบ่ทน ถ่ายรูปนิ่งอีหลีถ่ายรูปชัดเจน
นี่ครับนี่ โอ้นี่ครับน้ำเลยครับ ครับ นี่ตามมาเลย มันไทยเองนี่ครับมันไทยของมันอีก แบบว่า
มันถ่ายของมันเอง
แมนครับแบบว่าให้มันติดตามนะครับ
เอาให้มันติดตามบ่ครับเนี่ย
ติดตามแมนให้มันติดตามครับ
มันก็ติดตาม
ติดตามเลยครับ ติดตามไปเรื่อยๆอีกรอบนึงอีกรอบนึงไปข้างในนี่ข้างในก็ได้นี่ข้างในตรงนี้นี่
อยู่ได้โดนไปได้ครับ
ก็อยู่ที่แบตครับ
ฮะ
แบตอยู่ที่แบตเท่า แบตมันก้อนนี้มันจะใช้ได้ประมาณ40 นาทีครับ โดยประมาณ
เขาบอกนี่
เมื่อกี้ผมบินไปพุ่น5 กิโล
5 กิโล
เมียผมบินไปบรรทัดครับเลยบรรทัดเมื่อกี้ <laughs> สัญญาณอ่อนเลยเรียกกลับว่า เดี๋ยวจะเปิดให้เบิร์ครับอยู่ในนี่เลย ไหนตามไปเรื่อยๆนะครับนิ่งมา นิ่งนะกล้องนิ่ง โอเค จอดเนี่ยวิ่งตามตลอดเลย หยุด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  โฟ ครับปิดไปเลย หยุดเครื่องรถโทรศัพท์